มากินตำกุ้งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตำกุ้งใส่หมากสะตอสะตอครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะจะได้มาแซ่บๆมาบ่าวปุ้ยครับพร้อมสาวปุ้ยครับมื้อนี้คุณข้างศอกมากินน้ำครับมื้อนี้
ให้พี่น้องเบิ่งสิดอก
อื้อหืออืม
แล้วก็บ่ลง
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยชูผักจ้า
มื้อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ้ยอายสู้กูสุคนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินตำกุ้งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตำกุ้งใส่หมากสะตอสะตอครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะจะได้มาแซ่บๆมาบ่าวปุ้ยครับพร้อมสาวปุ้ยครับมื้อนี้คุณข้างศอกมากินน้ำครับมื้อนี้อ่ะมื้อนี้ครับบ่ได้เว้าระยะห่างครับพี่น้องใส่อย่างเดียวโซ่อย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้จำไปเฮาจำไป
นี่ล่ะสิจำ
เจ้ว่าก็ยังให้พี่น้องเบิ่งว่าสิมุมบับอยู่ซั่นเด้อมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้พ่อตู้แม่ตู้สู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้คือไอ้น้องนุ่งมื้อนั่นล่ะครับมากินตำกุ้งสดใส่บักสะตอนำกันครับพร้อมสาวปุ้ยบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้มาครับผักเขาก็มีโง่งิ้วครับหรือว่าหมากปองแป้งครับพี่น้องหัวละผ้าอันนี้บักกูใหญ่เด้อพี่น้อง
จำให้ ผักสุภาพผักขา
ผักขาครับพี่น้อง
เอาผักเว้าม่วน
ผักเกษตร ผักเกษตรบักเขียครับบักแตงบักอือบ่มีเด้อพี่น้องเด้อมามาครับบรรยายให้พี่ให้น้องฟังว่ามีผักหยังแหน่
ผักขาจะมางามคักแต่พี่น้อง
บ่าวปุ้ยก็สิกินดาวกินดาวผัดผักก็บ่ไหวฟังนำแหน่มีผักหยังสนอกห้าพี่ห้าน้องเก็บไม่กินน้ำครับพี่น้องมื้อนี้
กินได้
มากินได้แล้วสองตัวครับพี่น้องสองตัวเป้งๆครับจุ่มน้ำตุเละตุเละค่อยหน่อยสิต้มกินนมบ่อิ่มเพิ่นว่าจุ่มน้ำ
สามโตพี่น้องพี่ให้พี่น้องเบิ่งสิดอก
อื้อหือ
หาแนวมากินกับเด้อพี่น้องมาสตออืมหมูแห้งเลยอ่ะปุ้ย
อืมกุ้งสดครับเนื้อนุ่มๆสดน้ำเข้าไปหน่อยครับพร้อมหมากสะตอสดดีกว่าพี่น้องเลยอืมกินอยู่พี่จะกินฮอดอยู่เฮียน
ทั้งสตอทั้งผักขานำลงไป
อืมแนวเหม็นมาโฮมมาเจ้าผู้เดียวบ่ได้ว่าเลยดูน้ำปูดพี่น้องเลย ใส่หมากสะตอก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง มีรสส้มของบักกอกหน่อยพี่น้องบักกอกอ่อนเพิ่มเข้าไปอีกสีส้มๆฝาดๆพร้อมส้มบักนาวครับทำให้ดับคาว
บ่พอ
มาเด้อ
ป๊าดหอมบักนาว
ฮิหิน
หอมคัก
อืม
ขอจังไหม
อืมนกมา นกยังคือฮ้องซั่นบ่
ฮ้องว่าจั่งใด
ติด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 อืม
ยึดติดหยัง ติดใจซั้นแหล้ว
อืมมันนกแต่แต่ติมันแม่นหมอ
บินข้ามไปตาล
<coughs> ผู้ใด ผู้ใดมาถามบักขามล้นปกติ <laughs> ไปซื่อๆเด้อพี่น้อง
ไปตาล
อืม
มันสิมาบักขามหยัง
แล้วเดี๋ยว
ก็สิบักตาลตั่วเลาปลูก
เอามันขามมาต้นมะขามซั่นดอกว่า
เอ้า สิปาดให้ ย้านเข้าปากบ่ดมพี่น้อง
ก็สิบ่กัดออกบ่มีเท่าใดก็สิมุงก็หมด ตอบ
กุ้งขาว
อืม
มื้อนี้ตำกุ้งขาว บ่ให้ปุ้ยลงไปเอา อั่น สายบัวให้
เปียกน้ำ
เลาก็บ่ลง
อยู่สิรอผู้อาบน้ำ
เลาบ่ได้ใส่ชุดนั้นน่ะ ชุดแยม เนื้อมันแน่นดีเนาะ กรอบกรอบ
บอกทางพุ่นเด้อ <coughs> กินแล้วห้ามเว้าหันหน้าหากัน
ได้ไปเว้าไสบ่เว้านำ ไปเว้าหม้องอื่นมันสินำหาเดะ
อืมแต่เว้าลงเข้าท้องก็โพดพุ่นแหล้วอืมมาเด้อพ่อเอียด
<laughs> เลาหว่านข้าวหว่านยากคักว่า ปีนี้เป็นได้ไปหว่านข้าวยาก
มันแรงครับ พี่ก็เฮ็ดยากคือกัน
ปลาข่อ โอ๊ย มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่แม่ลูกพะนะ
นี่ไผสูบน้ำใส่เขา
บ่ มันบ่อน
อืม
อยู่สาเลาะห้วยนั่นแหม
อ๋อ
ที่เลาพาเราไปเบิ่ง ว่าสิไป อั่น สามบ่ได้ไปมันคาโควิด
โรคภัยไข้เจ็บหลายพี่น้องเอ้ยอืม
ว่าสิดีขึ้นก็ สถานการณ์ก็ยังบ่ทันดีอยู่พี่น้อง กำลังเริ่มว่าสิดีขึ้น บัดนี้มันก็มาเป็นอีก
คือเก่า
เพิ่นเอิ้นอิหยัง คลัสเตอร์งานบวชพะนะ
หยังคัตเตอร์งานบวช
หมู่เป็นแล้ว อั่น ไปงานบวชนะ
อืมเพิ่นเอาคัตเตอร์ไปนำติ
<laughs> คลัสเตอร์
อืมอืม
เด็กน้อยอะนะ เก้าคนแหม อยู่รถตู้ โอ้ พี่น้องเหลือโตนคัก หอบกระเป๋าขึ้นรถตู้
หอบไปไส
ขึ้นไปรักษา
อืม
หอบกระเป๋าขึ้น
เด็กน้อยจักปี
อันน้อยน้อยเองเด้ปุ้ย แต่เจ็ดปีไปนี่แหม
อืม
อั่นโรงเรียนอนุบาลแหม เจ็ด แปด เก้าปีนี่ สิบปีนี่
อดเอาอีหล่าบักหลา
เจ็ด เจ็ดปี อนุบาล
เดี๋ยวก็เซา
บ่เคยห่างพ่อห่างแม่นี่แหล้ว
อืมกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยอืม
พอยังสารคามเลยพี่น้อง พู้นอยู่ในตัวเมือง ห่างจากบ้านเราสี่สิบกว่ากิโล สี่สิบสี่จากบ้านนี่ แต่โคกไป เข้าหาสารคาม
โอ้
ไสก็บ่มีผู้อยากติดดอกเนาะพี่น้อง
อืม
ทางที่ดีเอาเงินไปนำ
บักกอบ
บักกอบ
อืมกรอบกันโอ้สม
ส้มแหล้ว
อืม
กุ้งสองโล กุ้งขาว กุ้งสดสดสดดีคักพี่น้อง ร้านเจ๊นา
ตลาดน้องแคนละเอียด
เจ๊นา เจ๊แดงฮะ เพิ่นชื่อว่าหยังบุ แต่ว่าเห็นอยู่ในใบอันนั้นว่าเจ๊นาแดงว่าซั้น จักแต่ชื่อลูกชายเลา ลูกสาวลืมถามชื่อ แต่ผู้งามงามพี่น้อง
อืม
ลูกเลามีแต่ผู้งามงาม เว้าก็ดีดี
หัวแม่ค้าหายไปไปซื้อเนาะ
มีอยู่เด้ปุ้ย แม่ค้าให้
แม่ค้าหายเจ้าก็ขายแล้วซ้ำเจ้าได้ขายเท่านั้นแหล้ว
เราถามแหน่ก็บ่ได้ ห่าลางหม้อง ห่าลางหม้อง โอ๊ย ถาม แม่นบ่เอาเพิ่นก็บ่ได้ว่า เว้าดีจัง มีหลายรูปแบบพี่น้อง
อืม ลูกตื่นสวยด่าลูกว่าอะไรก็บ่เจ้า ทหารตำรวจว่าจั่งซี้ติ
ลูกแม่บอกว่าหมอว่าซั่น
อืม
หมอเอ้ย <laughs> ลูกแม่หมอ <laughs> ไปติวนำเอื้อย เอื้อยก็เรียนเก่งเก่งดอกพี่น้อง
เนี่ย
ไคแหน่อยู่
เนี่ย
ญ้องหลานเจ้าของ
อืม เนาะ
อีหลี
ย่องหลานให้ย่องลูก
ญ้องหลาน
เจ้า
ลูกเจ้าของก็ขี้คร้านแหน่อยู่พี่น้อง
ยินแต่ว่าลูกเจ้าของเก่งๆ
บ่ ก็หลาน
เจ้ มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้
ลูกก็ไคแหน่อยู่ดอกพี่น้อง ไคอยู่ บ่ไคแต่ภาษาอังกฤษ แล้วเรียนบ่ค่อยได้
อืม
บัดเพลงแหมพี่น้องภาษาอังกฤษ บ่คือร้องได้ซั้นเดะ
ระวังเลยลองฟังกัน
ลูกแหม
บ่ แม่นเด้
บ่ได้ นี่แต่ เอ บี ซี ล่ะ
อืม
จบ ป. หก คือหมู่ล่ะพี่น้อง เออ อั่น ม. หก คือหมู่ล่ะ แต่ว่าหั้นคืนครูมาแล้ว <laughs> บ่เก่งว่าแต่อ่านออกเขียนได้พี่น้อง บ่ได้ว่าเขาดอกว่าเขาสิเป็นหยังก็ได้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยน้อยอยู่พี่น้อง <laughs>
อืม
ผู้เว้าก็เว้าหลาย ผู้ลูกชายก็ได้ ผู้บ่เว้าก็บ่เว้า
กูบอกเขาบอกพูดกินไงกินเรากินเราเดียวอืมน้อยบักแตงโป่ง
นั่นแหล้ว ทั้งเว้าทั้งกิน มา
ยอแซ่บพี่น้องเอ้ย ตัวที่มาเด้อพออีดเด้อกินน้ำลูกน้ำเต้าครับ
เอ้ย
อืม
เอ้ยยังไง
อืม
แฟนคลับซุหม้องซุบ่อนเด้อ ทั้งในประเทศนอกประเทศหมดโลกค่ะจ้า
อืม
พี่น้องวันศีลว่า ผู้อ้ายบ่ค่อยปากค่อยเว้าพี่น้อง ผู้น้องบัดเว้าจนว่า มาเฮ็ดคลิปอ้ายน้องว่าแม่นสิบ่เว้าแหมพี่น้อง สิเฮ็ดบัดใดก็ไล่แม่ไปไกลไกลพู้น แม่อย่ามาใกล้ อยากอายเว้า ผู้อ้ายเดะ เข้าไปในเลยล่ะคือบ่ถือทางนั้นแหน่ว่าหันตำนี่มันสวกเข้าคอ
โอ้แซ่บพี่น้องใกล้หมดหรอ
กินโลด
อืมอืม
หยัง
ตัวเลยพี่น้องเนี่ยบักนาว
นั่นบักนาว สะตอเพิ่นก็บ่ขมบ่หืนบ่หยัง
แม่น
ห่าลางต้นห่าลางอันนั่นแต่กี้ไปแบ่งเอามาแม่นบ่
เฮ้ย
หืนรอบแรกรอบสองเอามาแซ่บแม่นบ่เลามาสองรอบหลายรอบอยู่
แต่ละต้นบ่คือกันมันคือบักนาวติบ้าเข้ากันดีสะตอกับกุ้งพี่น้อง
ผัดให้รู้จัก
ถ้ารุ่นน้ำใส่หลายเด้อ
อือ
หืมบาง
ให้อีกสองตัวกินให้มันเบิดเนื้อคือแน่นดีแท้วะหวานหวานกินบักโกกัน
กินได้แมวสิน
อืออือพอแล้วอิ่มเข้าไป
มาก่อนได้ยินแต่คำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
กินบักโกล้างปากกัน <laughs> บักมังคุดเด้อพี่น้องนี่มังคุดละมุดลำไย
มะเขือมะไฟ
อืมหวานดีแท้
หืม
เพิ่นมาขายถุงละยี่สิบบาท
เปียกวางอุ่นหากอยจุ่มกลุ่ม
ได้สิบกว่าหน่วยเคยกินแล้วพี่น้องปลูกเองบ่เป็น
อืมอืมเริ่มกินใบโหระพามีดอ่ะมา
ปาดหรือปาดเขาลึกแท้
ห่วยบ่เลยมันสิได้กินเด้อมาพี่น้องบักกัว
<laughs> เฮ็ดกระตึงให้บุก
อืมให้แม่งครับพี่น้องเลยตัวที่สองครับ
บ่ต้องเอาในออกลื่นเลย
ห่วย
<laughs> เสียดาย
อืม
<laughs> ยังกินแม่อุ๊ยเหี้ย
โอ้ตบตูดครับพี่น้องด้วย
เว้ยไปนี่
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเลย แต่ว่าเขาปีนี้ก็สิได้กินบ่แรงคักแรงเนี่ย เอาไปในนี่คือรีบจ้ะ
ถึงต้นไม้ผสมประกอบ บ่ได้เรียกเด้ปุ้ย
ฝาดแต่ว่า
มันบ่สุก
มันบ่สุกนี่ไปดังไฟบวม
อื้อ
หืมไงแล้ว
สวย
นี่ในที่สุดเราก็เจอ
อืม เนี่ยพี่น้อง
อืม
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่มากินตำกุ้งสด
ไทยหมักสตอมกันครับมื้อนี้
สะตอเอาหมดแล้วติ
เอา <laughs> ข้าจะบอกอยู่กับเพียง
<laughs> บ้านนั้นว่ามันเหลือสองตัวไอ้ปุ้ยกินบ่หมด
เรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่บักเขือเทศเฮ็ดให้ผิวดีตอนนี้
อืมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องมื้อนี้พ่อแม่วันศิลป์หรือว่าสาวปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้ตำกุ้งสดใส่หมากสะตอครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ครับไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบพ้อกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยสู้คู่สู่คนเด้อครับเด้ออ่ะบ่าวปุ้ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs> อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย